พี่ตากล้องบอกว่าคันนี้ดูเหมาะกับน้องแจมมากแน่นอนนะคะ รถสวยๆก็ต้องเหมาะกับคนสวยๆไปค่ะเดี๋ยวเราไปขับรถเล่นกันรับนักแสดงเพิ่มไหมคะพี่ๆค่าตัวไม่แพง ฮัลโหล สวัสดีค่ะ อยู่กับแจมนะคะ แล้ววันนี้แจมก็อยู่กับเจ้าคันนี้เลย Porsche Boxster นะคะ เก้าแปดเจ็ด นั่นเอง ในที่สุดอากาศเย็นๆ เราก็มีรถเปิดประทุนมาพอดีเลย โอ้โห ลมเย็นที่สุดเลยนะคะ ก็ ช่วงนี้นะคะ อากาศเย็นกลับมาเย็นอีกประมาณ สองสาม วัน เราก็มีรถเปิดประทุนเข้ามาแล้วนะคะ คันนี้สเปคเป็นยังไง เดี๋ยวตามไปชมกันได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสเปครถคันใหม่ของแจม คันนี้กันเลยนะคะ ก็รถสองประตูที่เคยขอไปก็ไม่คิดว่ามันจะต้องมาได้อีกคันนึงนะคะแถมคันนี้เนี่ยไม่มีหลังคาด้วย ก็คันนี้นะคะเป็น Porsche Boxster เก้าแปดเจ็ด นะคะ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบ นั่นเองนะคะ ก็น้องค่อนข้างมีอายุแต่ว่าด้วยความเป็น Porsche นะคะ เอกลักษณ์ของเขาเนี่ยทั้งรูปทรงนะคะ หน้าตาของเขาเนี่ยยังไงก็ไม่มีวันเก่าแน่นอนนะคะ ถ้าเราแค่เพียงดูแลรักษารถดีๆนิดนึงนะคะ ยังไงรถเขาเนี่ยก็ หน้าตาเนี่ยอยู่ได้ยาวๆเลยนะคะ ก็คันนี้เนี่ยเอกลักษณ์นะคะก็ยังเหมือนเดิมเลยค่ะ ก็ตรงนี้นะคะไฟเนี่ยปูดๆนะคะ เหมือนหน้าเหมือนกบนะคะ ก็ Porsche ค่ะ ไฟเป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ และก็มีไฟสปอตไลท์ตรงนี้ด้วยค่ะ พร้อมทั้งกระจังหน้าด้านหน้านะคะ ก็สวยสไตล์ Porsche นั่นเองค่ะ ก่อนไปดูรอบคันนะคะ เดี๋ยวมาบอกกันก่อนนะคะ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบ นะคะ ตอนนั้นเนี่ยสามารถเลือกได้ สอง แบบนะคะ ก็คือเป็นเกียร์ออโต้นะคะ พี ดี เค เจ็ด speed และก็เกียร์ธรรมดานะคะ หก speed นั่นเองค่ะ เดี๋ยวไปดูรอบคันกันเลยค่ะ รอบคันนะคะ อันนี้ พอมันเป็นรถ Boxster มันก็จะคันเล็กๆนิดนึง อันนี้ก็เราก็พับหลังคาลงนะคะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของล้อกันบ้างค่ะ คันนี้นะคะก็จะเป็นล้อนะคะขอบ สิบแปด นะคะ แล้วก็ดูจากลายล้อแม็กแล้วเนี่ยก็จะเรียกว่าเป็นล้อแม็กเนี่ยที่เข้ากับตัวรถนะคะ ดู modern นะคะ ดูเป็นสไตล์ของ Porsche นะคะ เพราะว่าคันนี้เนี่ยไม่ได้เป็นรถใหม่มาก เพราะฉะนั้นล้อแม็กเนี่ยมันก็จะดูเข้าไปกับตัวรถนะคะ ที่อาจจะไม่ได้ดูใหม่มากแต่ไงแล้วเข้ากัน perfect มากๆค่ะ อ่าเรามาดูรอบคันกันเลยนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้นี่เขาก็จะมีรูระบายนะคะ อ่า ไปค่ะ ด้านหลังท้ายนะคะ โลโก้เขียน Boxster ตัวใหญ่ๆกันเลย พร้อมทั้งมีท่อนะคะ อยู่ตรงกลาง บอกเลยนะคะว่าความใฝ่ฝันอีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่ไม่คิดว่ามันจะเป็นจริงเนี่ยก็คือเราอยากมีรถเปิดประทุนนะคะแต่ที่ไม่เคยคิดว่ามันจะเป็นจริงได้เลยเนี่ยเพราะว่าเนื่องจากอากาศบ้านเรามันร้อนมากแล้วก็ไม่ได้อากาศดีนะคะขี้ฝุ่นขี้ฝุ่นตามสมุทรสาครเนี่ยก็เยอะนะคะรถขนโดนรถขนดินเยอะๆแต่ก็ได้มาแล้วค่ะนี่เลย ยังไงแล้วนะคะบอกเลยว่ามีรถเปิดประทุนเดี๋ยวต้องออกไปขับรถซิ่งรถคันนี้กันแต่ก่อนจะไปนะคะเดี๋ยวเรามาดูสเปครถกันหน่อยนะคะเจ้ารถ Boxster นะคะ เก้าแปดเจ็ด คันนี้นะคะความเร็วศูนย์ถึงร้อยของเขาเนี่ยอยู่ที่ ห้าจุดแปด วินาทีนะคะแล้วก็ top speed เนี่ยอยู่ที่ สองร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะและในส่วนของแรงม้านะคะของเขาอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก นะคะแรงม้าและก็ torque ของเขาเนี่ยอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบ นิวตันเมตรค่ะตัวรถนะคะมีความกว้าง หนึ่งพันแปดร้อยหนึ่ง มิลลิเมตรนะคะแล้วก็มีความยาว สี่พันสามร้อยยี่สิบแปด มิลลิเมตรค่ะความสูงเนี่ย หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตรและฐานล้ออยู่ที่ สองพันสี่ร้อยสิบหก มิลลิเมตรค่ะเพราะฉะนั้นนะคะเจ้ารถคันนี้เนี่ยก็จะเป็นรถคันเล็กๆไม่ใหญ่มากนะคะเหมาะกับการขับในเมืองและเหมาะกับสาวๆที่สุดเลยนะคะยังไงแล้วเดี๋ยวตามไปชมขับรถคันนี้กันเลย ไปค่ะเดี๋ยวเราไปลองรถกันเลย อ่าแต่ ขอปิดหลังคาก่อนนะคะ ปิดก่อนนะคะเดี๋ยวหัวจะล้านเอาแดดร้อนเดี๋ยวเราค่อยไปเปิดตรง location ที่เราหากันเจอกัน คันนี้นะคะก็ขับรถออกมาแล้วนะคะบอกเลยว่าเป็นรถปี สองพันสิบ เนี่ยก็ค่อนข้างมีอายุนะคะแต่ว่าบอกเลยว่า ขับดีมากคันนี้ สบายสบายเลยก็จริงๆรถ Boxster เนี่ยเป็นรถที่ค่อนข้างกระทัดรัดนะคะแล้วก็ค่อนข้างคล่องแคล่วนี่เมื่อกี้นั่งมาเนี่ยพี่ตากล้องบอกว่าคันนี้ดูเหมาะกับน้องแจมมากก็แน่นอนนะคะ รถสวยๆก็ต้องเหมาะกับคนสวยๆก็ดูนะคะข้างในเนี่ยเป็นรถปี สองพันสิบ ก็จริงนะคะแต่ว่าข้างในของเขาเนี่ยพวงมาลงพวงมาลัยทุกอย่างนะคะยังดูใหม่หมดเลยนะคะสิ่งที่คันนี้เนี่ยป้าได้มีการอัพไปเนี่ยก็จะเป็นในส่วนตรงแรกเลยนะคะจอจอตรงนี้นี่ก็อัพให้มันเป็นดิจิตอลกันสักนิดนึงนะคะให้มันดูแบบใหม่ๆไม่เก่าหน่อยนะคะแล้วก็มีตรงแผงหน้าปัดตรงนี้นะคะก็มีการอัพค่ะ เป็นสีขาวนะคะให้มันเหมาะกับตัวรถนะคะสวยๆค่ะแค่นี้นะคะอัพแค่ชิ้นสองชิ้นเท่านั้นนะคะรถของเราเนี่ยจากรถที่มีอายุสัก สองพันสิบ เนี่ยตอนนี้เนี่ยมันก็ดูใหม่ขึ้นเลยนะคะแล้วก็เนี่ยเห็นไหมคะรถขับโอ้โหลื่นๆของเครื่องไม่มีสะดุดเพราะว่ารถทุกอย่างที่เราเนี่ย คุณภาพดีแน่นอน เดี๋ยววันนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปขับรถเล่นกันที่ไหนนะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยรถเราก็สวยแล้วนะคะ เราก็จะต้องไปพากันไปขับรถชมวิวในที่ที่มันสวยๆ บรรยากาศดีๆกันนะคะ แถวๆโชว์รูมนั่นเองนะคะ เป็นอะไรเดี๋ยวตามไปชมกันได้เลย นี่นะคะเราก็มาถึงแล้วศาลายา เดี๋ยววันนี้นะคะจะมาขับรถพาชมกินลมชมวิวกันที่พุทธมณฑลนั่นเองนะคะ อยู่สายสี่ก็บอกแล้วนะคะ ใกล้ๆนะคะ ก็ที่บรรยากาศดีเหมาะกับรถสวยๆนะคะ เปิดประทุนเนี่ยก็ต้องมานี่เลยพุทธมณฑลนะคะ สวนใจกลางเมืองร่มรื่น อ่าเห็นไหมคะ ข้างนอกเนี่ยถึงมันดูจะร้อนนะคะ แต่ว่าในสวนพุทธมณฑลเนี่ยร่มรื่นสุดๆ มาค่ะ เปิดประทุนกัน เวลาเปิดประทุนนะคะสำหรับคันนี้นี่ก็จะมีตรงตัวล็อกตรงนี้นะคะ นี่ กด press หนึ่งที เพื่อดึงตัวล็อกออกมานะคะ นี่พอตัวล็อกออกมาเห็นไหมคะ เกลียวเขาก็จะหลุดออกมาแล้วก็หน้าต่างก็จะดันลงนะคะ พอตัวล็อกออกมาเสร็จแล้วเราก็มากดปุ่มตรงนี้ค่ะ บรรยากาศดีจริงๆ กับรถเปิดประทุนของเรา ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปขับรถเล่นกัน บอกแล้วนะคะ วันนี้นี่อุณหภูมิเนี่ย ถามว่ามันก็อาจจะไม่ได้เย็นเท่ากับช่วงธันวาก็จริงนะคะ แต่ว่าอยู่ในนี้เนี่ยบรรยากาศดีแน่นอนนะคะ และยิ่งถ้ามีรถคันนี้นะคะ ขับไปเที่ยวสักต่างจังหวัดนะคะ บอกเลยโอ้โห บรรยากาศดีแน่นอนค่ะ ไปกันเลย อันนี้นะคะพอเป็นรถเปิดประทุนเนี่ยนะคะ ก็บางคนเขาจะกลัวว่าอุ้ยเปิดประทุนมาทำผมมาชั่วโมงนึงอุ้ยผมจะเสียทรงไหมนะคะ นี่เขามีตรงนี้นะคะ กั้นอยู่นะคะ ตรงนี้ก็เช่นกันนะคะ ที่กั้นอยู่ตรงนี้นะคะ ก็นี่เห็นไหมคะอ่ะผมก็จะไม่ได้ปลิวขนาดนั้นนะคะ ดูอ่าอ้าวให้อาหารปลาทางไงล่ะครับพี่คือต้องไปทางนี้ไปให้อาหารปลาทำยังไงดี แป๊บเขาถ่ายละครอยู่ <laughs> ก็ก็เมื่อกี้ตอนแรกมันเขียนว่ากองถ่ายไม่เหรอดูแต่สภาพน่าจะ
แล้วขับไปเผื่อได้ได้เป็นดารา
เหรอ เดี๋ยวถามเขา พี่คะตรงไปเรื่อยๆป่ะคะ
ไปนะ ตรงแผงแล้วคุณเลี้ยวขวาแล้วไปเลี้ยวตรงแยกนั้นเข้าไปข้างในเลย
โอเคค่ะ
ครับ
เนียนหน่อยดูเขาหาว่า เราเป็นคนก่อกวน
แล้วขับไปเผื่อได้ได้เป็นดารา
เหรอ รับนักแสดงเพิ่มไหมคะพี่ๆค่าตัวไม่แพง
A few minutes later.
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปขับรถเปิดประทุนคันแรกในชีวิตเลยนะคะไม่เคยขับรถเปิดประทุนมาก่อนเลยและแถมคันนี้เป็นรถเปิดประทุนที่เป็นรถ Porsche นะคะโอ้โหชอบมากค่ะเพราะว่าเราชอบรถเจ้ากบอยู่แล้วนะคะแล้วได้เจ้ากบเปิดประทุนอีกนี่ก็ปลื้มใจปลื้มปิมากเลยนะคะแต่ถ้ามาถ้าได้ขับตอนช่วง December เนี่ยถ้าจะดีกว่านี้นะคะบอกเลยก็เป็นยังไงกันบ้างสำหรับคลิปนี้นะคะพาเอารถคู่ใจนะคะออกมาขับรถเที่ยวเล่นนะคะบอกเลยว่าสนุกจริงๆค่ะก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะคะอยากให้แจมเนี่ยพาไป location สวยๆสำหรับคนรักรถนะคะสำหรับเอารถลูกรักรถคู่ใจเนี่ยไปถ่ายรูปหรือไปทำคอนเทนต์หรือไปถ่ายวิดีโอหรือใครที่สวยๆเกี่ยวกับรถนะคะคอมเมนต์กันที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะเดี๋ยวจะ research นะคะทำ research หาที่ให้แน่นอนค่ะยังไงถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะแล้วก็อยากให้แจมทำคลิปแบบไหนเนี่ยคอมเมนต์กันที่ด้านล่างนี้ได้เลยเหมือนเดิมนะคะและถ้าใครสนใจบริการของ ที เค เอฟ ต่างๆที่เรามีทั้งหมดติดต่อได้ที่ช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะคะวันนี้แจมต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ